สวัสดีครับ พบกับรายการ We Are Guide by ที่อยู่อาศัย .com นะครับ วันนี้ผมอาร์มปานพลจันทรสุกรี จะนำพาทุกท่านนะครับ ไปชมกับโครงการทาวน์โฮมอารมณ์บ้านเดี่ยว The Village แจ้งวัฒนะติวานนท์หรือที่เขาเรียกกันว่า Village Town นะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยครับ ทางไปโครงการ The Village แจ้งวัฒนะติวานนท์นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้รถไม่ติดเลยครับ ตรงเข้าถนนติวานนท์มาสักนิดนึงนะครับ สังเกตป้ายเมืองทองธานีทางด้านขวามือนะครับ เลยไปนิดนึงซ้ายมือก็จะเป็นโครงการแล้วครับคุณผู้ชม
นอกจากจะมาตามเส้นแจ้งวัฒนะติวานนท์แล้ว จริงๆมาทางอื่นได้หลายทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนสรงประภา แล้วเข้าติวานนท์ หรือขับลงทางด่วนในเมืองทอง แล้วมาออกติวานนท์ก็ได้เช่นเดียวกัน
โอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยช้าจริงๆเลยเนี่ย
กิ๊ก
เออ หืมนี่มันเลทมาสิบห้านาทีแล้วนะคะคุณชายไปอยู่ไหนมาเนี่ยช้าเสมอเลย
ขอโทษขอโทษ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เราต้องพาคุณผู้ชมมาด้วยก็เลยเลทนิดนึง
อ๋อแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
เป็นไงสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ก็ยังไงวันนี้กิ๊กมาด้วยกันแล้วช่วยกันทำมาหากินหน่อยละกันนะ
ได้เลยจ้ะว่าแต่ว่าอามาเคยมาที่นี่แล้วที่นี่มีอะไรดีเนี่ยโทรจิกมาตั้งแต่เช้าเนี่ยต้องมีอะไรดีแน่ๆถ้าไม่ดีนะเราโกรธจริงๆด้วย
อ่ะโอเคนะกิ๊กยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกับคุณผู้ชมเลยดีกว่านะ จะได้เห็นภาพไปเลยทีเดียวนะ คุณผู้ชมนะครับ ตามเราเข้ามาเลยครับ
ตามเรามานะคะ
The Village Village Town สอง ชั้น แนวคิดใหม่สไตล์ Modern Colonial กับพื้นที่ความสุขมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร เป็นส่วนตัวทุกหลังกับดีไซน์ที่ผนังบ้านเป็นอิสระไม่ติดใคร ภายใต้แนวคิด Colonial ชีวิตและความสุข ให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา กับ หนึ่ง Master Bedroom สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้อง Multifunction สอง ที่จอดรถ พร้อมคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ และสวนสีเขียวล้อมรอบโครงการ ไงดูข้างนอกแล้วเป็นยังไงบ้าง
สวยมากเลยอ่ะ มีสนามข้างๆด้วย มีมุมจิบกาแฟด้วยอ่ะ
แน่นอนนะครับ เพราะว่า The Village เนี่ยเขาออกแบบให้เขาเนี่ยไม่เหมือนทาวน์โฮมที่อื่นเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกตัวเองว่าเนี่ยคือเป็น Village Town ซึ่ง Village Town นะกิ๊กดูนะ
อืม
ผนังบ้านนะจะไม่ติดกันทำให้คนที่อยู่เนี่ยรู้สึกว่าอยู่เหมือนบ้านอยู่บ้านเดี่ยว
อือหือ อืม
แล้วก็ด้านข้างมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ มีสนาม นอกจากนั้นเนี่ยด้านหน้าก็มีที่จอดรถได้สองคันเลย
สองคันเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ข้างนอกเป็นโคโลเนียลแบบนี้ ข้างในเป็นยังไงอะเราอยากเห็นแล้วว่าพาเราไปดูหน่อยนะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวอาจะพากิ๊กนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามเราไปดูกันเลยครับไปเฮ้ยเนี่ยดูดิบ้านนี้นะ
ตามมานะคะ
สรุปว่าอามว่ามันมันเหมาะอ่ะ เอาจริงสำหรับคนที่อยากซื้อนะ คือราคามันก็ไม่แพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบอู่สไตล์สี แล้วก็เนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยจอดรถได้อีกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย กิ๊ก กิ๊กฟังอยู่ป่ะเนี่ย เฮ้ยกิ๊ก
เออเออ
สรุปสวยแล้วชอบไหมเนี่ย
เออสวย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 
นี่เมื่อกี้สรุปได้ฟังมา ฟังไปไหมเข้าไปดูข้างในเข้าไปดูข้างในไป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 
ฟังฟัง
ครับพี่อาร์มนะครับแล้วก็พาคุณกิ๊กแล้วก็คุณผู้ชมนะครับเข้ามาดูในบ้านตัวอย่าง เพื่อจะได้ให้คุณกิ๊กแล้วก็คุณผู้ชมนะครับเห็นว่าถ้าเกิดมาซื้อโครงการที่นี่จะตกแต่งยังไงวางเฟอร์นิเจอร์แบ่งพื้นที่ใช้สอยยังไงกันบ้างอ่า
อ่าเมื่อกี้นะกิ๊กแอบเห็นห้องเนี้ยห้องเล็กๆตรงเนี้ยแต่งมาเป็นห้องนั่งเล่นน่ารักมากเลยอ่ะแล้วพื้นพวกเนี้ยนี่ให้เป็นแกรนิโต้แบบนี้เลยปะคะ
ครับถูกต้องนะครับพื้นของที่นี่จะเป็นแกรนิโตแล้วก็ผนังจะเป็นผนังฉาบเรียบสีขาวแบบนี้เลย
อืม แล้วห้องน้ำมันเป็นยังไงบ้างกิ๊กอยากแอบไปดูแล้วว่า
อ่าถ้าอยากดูนะครับเดินตามไปดูเลยนะครับคุณผู้ชมตามคุณกิ๊กเข้าไปเลยครับ
เชิญนะคะ อืมห้องน้ำกว้างจังเลยอะอามแล้วกระเบื้องกับสุขภัณฑ์นี่เขาให้ตามนี้เลยหรือเปล่า
ใช่กิ๊กเขาใช้ของ American Standard เลยนะที่นี่มีฝักบัวอาบน้ำไว้ให้ด้วย
กิ๊กอยากเห็นข้างบนแล้วว่าขึ้นไปดูข้างบนกัน
อ๋อ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นนะครับเดี๋ยวตามผมกับกิ๊กนะครับขึ้นไปดูที่ชั้นสองเลยดีกว่า ที่นี่นะกิ๊กเขาก็มีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้อง
อือฮึ
ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือ Master Bedroom
อืม
แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจะมีห้องนอนเล็กอีกสองห้องอ่ะกิ๊กลองเดินดูเลย
ห้อง master bedroom นี่เขาแต่งสวยดีนะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่หน้าบ้านเลยอะอืมที่นี่เขาแต่งเป็น walk in closet ด้วยนะเนี่ย อืมมุมของฉันเลยเนี่ย
ชอบอะสิปะ งั้นเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งทางด้านหลังแล้วกันเนาะไป
When I wouldn't say, and I just turned away from the dark that I just couldn't see.
มานี่กิ๊ก
ฮะเออเออเออไปไปไป
อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นสองกิ๊กซึ่ง
อืม
มันจะเพิ่มฉากกั้นอาบน้ำเข้ามาอ่าลองดูเลยใช่แล้วก็นี่ความพิเศษของอ่างล้างหน้าที่นี่ก็คือจะมีตู้เก็บของอย่างนี้มาให้ด้วยของทุกทุกหลังเลย
อ๋อ อืมอย่างนี้กิ๊กก็ไม่เปียกเลยตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ก็คือมันกั้นแล้วไงมีฉากกั้นอาบน้ำอยู่ตรงนั้นเลยป่ะอันนี้เราไปดูห้องอื่นต่อดีกว่าป่ะ
ป่ะป่ะ
อ่ะลองเข้ามาดูห้องนี้กิ๊กก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่วันนี้บ้านตัวอย่างที่เรามาดูเนี่ยเขาแต่งไว้เป็นห้องสำหรับเด็ก
อือหือ อืม
แต่ว่าถ้าใครอยากจะแต่งให้เป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งในบ้านก็ได้อ่าลองดู
อืม น่าสนใจนะ
อ่าที่กิ๊กเห็นตรงนั้นเลยนะก็จะเป็นในส่วนของ Facility ของโครงการนี้
อืม
แล้วก็นอกจากสวนสวยๆแล้วเนี่ยที่เห็นอยู่รอบๆเลยก็จะมีนี่ความพิเศษของที่นี่เลยนะครับก็คือจะมีท่าเรืออยู่ริมน้ำซึ่งแบบวิวดีมากๆเลย
อื ม ดีมากเลยอะ
เชื่อหรือเปล่าว่าถ้าเกิดโครงการทำเลดีๆตกแต่งสวยๆสไตล์แบบนี้นะอ่ะว่าไม่นานนะเดี๋ยวก็ขายหมดเนี่ยตอนนี้ก็คือโครงการเนี่ยเริ่มเปิดให้จองแล้วเชื่อไหมถ้าเกิดว่าไม่รีบนะ
อืม
ทั้งโครงการที่ทำเลดีเดินทางสะดวกราคาสมเหตุสมผลแบบนี้นะก็อามเชื่อว่ายังไงขายหมดเร็วแน่นอน
อืมอย่างนี้เราต้องรีบลงไปจองเลยใช่ป่ะ
ไปลงไปจองเลย
ถ้าไม่จองนี่เราไม่ทันแน่ๆไปไปจองกันดีกว่า
อ่าครับเป็นยังไงดูแล้วเป็นยังไงบ้างแม่ interior
อืมชอบมากเลยที่นี่นะจัดสรรฟังก์ชันได้ครบทุกอย่างเลยนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคะถ้าต้องการสร้างครอบครัวเล็กๆนะที่นี่เหมาะมากเลยสำหรับครอบครัว สามสี่ คนเนี่ยน่าสนใจมากเลยทีเดียวแล้วเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างอาม
อ๋อครับคุณผู้ชมครับเรื่องราคาอามแอบไปถามสำนักงานขายมานะครับโครงการ The Village แจ้งวัฒนะติวานนท์นะครับเริ่มอยู่ที่ สามจุดสามเก้า ล้านบาทแถมคุณกิ๊กนะครับรู้ไหมเขามีโปรโมชั่นพิเศษฟรีค่าส่วนกลางถึงเดือนมีนาคมนี้เท่านั้น
น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมถ้าราคานี้สำหรับคอนโดในเมืองนะได้แค่ห้องเล็กๆเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยที่นี่นี่เหมาะมากเลยนะคะ อย่าลืมนะ
อ่าสำหรับเรื่องของการเดินทางนะครับก็ค่อนข้างสะดวกอยู่ใกล้นะครับสถานที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีนะครับเรียกได้ว่าเดินทางเนี่ยสะดวกสุดๆเลยคุณกิ๊กสักหลังไหมครับ
สักหลังเลยค่ะ
<laughs> ได้ครับ We are Guide by ที่อยู่อาศัย .com กับโครงการ The Village แจ้งวัฒนะติวานนท์ผมหวังว่าทุกคนคงจะชอบโครงการนี้นะครับ และคุณจะสามารถเลือกใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว
ใช่ค่ะ ที่นี่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา
บ้านสไตล์นี้ของ areeya ไม่ได้มีแค่โครงการนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในโซนตะวันออกของกรุงเทพมหานคร เรายังมีอีกหนึ่งทำเลครับ คือโครงการ The Village บางนา อยู่ใกล้กับเมกะบางนา ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงครับ เพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
หวังว่าท่านผู้ชมคงชอบที่นี่เหมือนกับเรานะคะ หากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท areeya ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด กด สี่ ค่ะ
ติดตามข่าวโครงการอสังหาล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที่อยู่อาศัย ดอท คอม และสำหรับใครที่ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจให้เราด้วยนะครับ
นิยามใหม่ของการใช้ชีวิตจะเริ่มต้นขึ้น
ด้วยการตัดสินใจของท่านเอง แต่เรื่องที่อยู่อาศัยต้องยกให้เรา
แต่เรื่องที่อยู่อาศัยต้องยกให้เรา